การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนฟากฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับพัน มีดวงดาวน้อยดวงหนึ่ง ที่ส่องแสงได้อ่อนกว่าดาวดวงอื่นๆเสมอ ทุกคืน เวลาดาวทั้งหลายระยิบระยับแข่งกัน ดาวน้อยมักหลบอยู่หลังกลุ่มเมฆ เพราะเธอกลัวว่าความสว่างของเธอจะดูไม่งดงามพอ ฉันอยากเป็นดาวที่เปล่งประกายเหมือนดาวดวงอื่นบ้างจัง ดาวน้อยทึมพำเบาๆทุกคืนก่อนเธอจะหลับ คืนหนึ่ง มีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากท้องฟ้า เสียงนั้นมาจากพระจันทร์ผู้เฝ้าฟ้า เจ้าดาวน้อย เจ้ารู้หรือไม่ ว่าความสว่างของเจ้านั้น งดงามในแบบของตัวเอง แต่ดาวน้อยก็เพียงหัวเราะเบาๆฮะงดงามอะไรล่ะคะ ข้าแทบมองไม่เห็นแสงของตัวเองเลย พระจันทร์ยิ้มอ่อนโยนแล้วเอ่ยว่า พรุ่งนี้จะมีเด็กคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้อยู่ใต้ฟ้าของเจ้า หากเจ้าส่องแสง แม้เพียงนิดเดียว เธอจะเห็นทางกลับบ้าน ดาวน้อยนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอไม่เคยคิดเลยว่า แสงของเธออาจมีความหมายสำหรับใครสักคน คืนนั้น ดาวน้อยรวบรวมพลังทั้งหมดในใจ แม้แสงของเธอจะน้อยนิด แต่เธอก็ส่องมันออกมาด้วยความกล้า แสงสีเงินสั่นไหวลอดผ่านก้อนเมฆ แล้วตกลงบนถนนสายเล็กที่เต็มไปด้วยหมอก ด้านล่าง เด็กหญิงตัวน้อยที่หลงทางอยู่ในป่ามืด เห็นแสงจางๆจากฟ้า เธอเงยหน้ามองแล้วยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณนะ เจ้าดาวน้อย วันถัดมาพระจันทร์กลับมาหาดาวน้อยอีกครั้ง เห็นหรือไม่ แสงของเจ้ามีค่ามากเพียงใด ดาวน้อยเงียบไปนาน ก่อนจะยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ข้าจะไม่ซ่อนตัวอีกแล้ว แม้ข้าจะไม่สว่างที่สุด แต่ข้าก็อยากเป็นแสงของใครบางคน นับแต่นั้นมา ดวงดาวน้อยไม่เคยกลัวที่จะเปล่งประกายอีกเลย และในคืนใดที่เจ้ามองเห็นดาวดวงหนึ่ง แสงสั่นนิดๆอยู่ข้างพระจันทร์ นั่นคือเธอ ดาวน้อยที่กล้าเปล่งประกายแม้ในคืนที่มืดที่สุด อือหือ ข้อคิดก่อนนอนนะคะ บางครั้งความสว่างของเราอาจดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่สำหรับใครบางคน มันอาจเป็นแสงที่ช่วยให้พวกเขาไม่หลงทางในความมืดก็ได้นะคะ อือหือ อยากให้ฉันเล่าต่ออีกสักตอนพรุ่งนี้ไหมคะ ในชุดนิทานก่อนนอนแห่งแสงดาว ให้เล่าแบบเสียงอ่านนุ่มๆ สไตล์ผ่อนคลายก่อนนอนก็ได้ด้วยนะ พรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ